นี่เนี่ยนะ
เฮ้ย มันชุกมันใหญ่เล่นเนาะอยู่แถวนี้
อยากออกมานอกบ้านค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ พาออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ สุกไว้หลาย นั่นแหละ
ผักกระเดาเฮามันบ่เป็นดอกบ่
โอ้ย ผักกระเดามันสิเป็นยามนี้บ่ยาย
ผักกระเดานะ
มันเคยเป็นยามนี้บ่ ฮะ ผักกระเดานะมันเป็นยามนี้บ่ ฮะ
อีหลีแล้วเนาะ อีนี่
ไปหาบักลงไป
เขาอันนอนอยู่ปากช่องกันบ่
เออ กินแล้วบ่นมนั่นน่ะก็ได้
มึงอย่าซน มึงเป็นหยังเดี๋ยวนี้น่ะ ห่วย ไป ไปบ่เชื่อ
เอา
ลงกินข้าวเขา
บ่ผูกมันก็ไปกินข้าวเขาตะวะ นั่น มันสิไปซนนั่นน่ะ
มันจะดี ล่องอยู่
ลง ถอย
สิเมือแล้วบ่
ไป
จักเมือแล้วบ่น่ะ ถามก่อนแน่
ลุงนี่ ซนแต่ก้นเดี๋ยวนี้นะ
จักเมือแล้วบ่ เดี๋ยวนี้นะ สูบก่อน
โอ้ย ลุงเอ้ย
อยากกินนม บ่แม่นอิหยังได้นั่นน่ะ
มึงสิเบียดกูยังไป อยากกินก็ย่างไปกินเองบ่ไหม
กินแล้วนะ ผัวให้กินเลย ชนดากมันนะลง ชนดากมันนั่น ชนดากมันนั่น เออ นั่นนั่นนั่น เอาหัวชนดากมันนั่น ชนดากมันนะลง ชนดากมัน ชนดากมัน
เออ มึงค่อยมา
ชนดากมัน ชนดากมัน เออ เออ ชนดากมัน เอาเข้าแล้วบ่นั่นน่ะ เอา ตำซะนะ นั่นบ่ทันได้อยากเข้าเลยบิ๊ก
โอ
พูน้
ยเหมือนไรส้นก้นเหมือน
เอามาร้านค้าพี่มาห้านพี่
ไหนไหม
ค่อยๆแน่โอ้ย อันกับบักลงนี่น่ะเบิ่งอันเวียนกันลองข้องลองข้องอยู่
นั่นนั่นนั่น
พูดมันเป็นอาหารปุ่น จะเอาไปให้มันกินนมน่ะ เออเดี๋ยวหันแล้วหันหน้าออก พอ เอาไปกินบัดนี้น่ะ หยัง
นางออกมาเบิ่งรถเบิ่งลาง
เบิก
ป่านนี่ ดื้อ
มึงนึกว่านะ น้ำเข่าปุ่นน่ะมันน้ำเข่าโลดได้ เบิ่งมันเบิ่งมัน เบิ่งมัน เบิ่ง
ว้าว เกิดอะไรกู ให้มันกินหรอ
เอาเบิ่งมัน
กิน จั่วจั่วจั่ว
อยากกินน้ำหรืออยากกินนมมันน่ะ
น้ำ
เอาขี้คอมันนะพี่ขี้คอมันนะ
หลังที่หัก
ข้าม
หลังหักเนาะ
ยากกินนมแล้วเดี๋ยวนี้นะ ว่าให้กินเลย จะพอหรอก เป็นยังไงคะได้ออกมาข้างนอก
ปีบ่มีบ่
ปีนี้กำลังออกนะ
อยากกินเด้อยากกินตำปีเด้
มันกำลังออก แกกินพจะกินตามปีก้อยปะไปอยากบ่ ดู วันนี้คุณยายจะออกนอกบ้าน
ออกมาส้มวิวคือหน้าบูดแท้ เออ
เหยียบหินยังวง
จะกินอิหยังอีกอะ
งวนบ่เจ็บบ่
เอาผิดกันเลยล่ะ
เอิ้น บอยบอยไปเฮ็ดหยังไปอยากให้เขาไปซื้อหยังอีกเลย กินตีนไก่อีกแล้ว
บ่ได้ได้
บ่ให้กิน
กินตีนไก่นั่นแหละจังหวะมันลงน่ะ
จะกินไปจะกินแต่แน่มันพิษมันแสลง ปล่อยให้กินละกา
ใครพามา บ่ ใครพามา คือเก่งแท้มาฮอดพี่ได้บาทนี้ บ่ มาเองบ่
ไปใช้
ใครพามานี่นะ
ไปค่ะ
เจ๊
สบายดีพี่น้อง <laughs> หูบ่ได้ยิน ต้องตะโกนใส่
บ๊ายบายดูหันยกมือขึ้นก่อน สวัสดีค่ะ เด็กหญิงกบนะคะสิ
เมื่อยแล้วบ่ เมื่อยนั่งแล้วบ่
อืม
เมื่อยนั่งแล้ว
อืม
อยากเมื่อบ่ บ่
นั่งเร็วๆกันแห้งเลย
ยังไม่แห้งอยู่ประเทศในเมื่อย ประเทศอยากนอน
ไป ออกมา
เอานั่งเทิงอยู่
แก
นั่งเทิงอยู่ ตัวนี้ปรับมาบ่ได้ครับ
ได้เท่านี้แหละ
อ้าวเย็บ
ได้เท่านี้แหละ
เออ ย่างไป
รถก็บ่มีอย่างอะแล้วไอ้รอกวะ รถเก่าน้องฟ้าได้นี่นะ
มีหยังยังปอกไหวนะ
ข้าวเปลือก
ไก่
หาแต่แนวกิน
ก่อนนะอีแม่
เด้ไปนั่งอยู่ปี
เด้
บ่ไม่สีบ่
บอกบิ๊ก
ฮะ
บ่มีปีบ่
บ่แล้วใช้รถมานี่แหละ
บ่ไม่บ่สีเอา
จะเค็ดยาง
อยากกินตำปี
จะกินตามปี ปัดโทษ
ที่ขี่บ่เหี้ย
เขานี่ว่า
กินตำปีก็ขี้เหี้ยเท่านั้นแหละเป็นเพิดเบิดเลยคนไทยนึงเมื่อคืนนี่นะ
หาเรื่องได้จะก็มีจัก
บ่ได้สน ก็แน่คนอยากก็ว่าอยู่หั่น
เบิ่งสิพาไปเบิ่งนี่ พาไปหาเองนี่ ยกดูสายยางนะ
โอ้ย มันสิพออีหยังเด้ มันก็อันกดๆอันน่ะลง เออ น่ะ น่ะ
พาไปหาปีเนาะ
มา
ไปหาเองเด้อปีนั่น
มาชมสวนนี่มา
เห็นหุ่งบ่
ว้าย ล้างตาอยู่คุมื้อ คือสิบ่เห็นหุ่ง มีไหมคะคุณแม่คะ
มีบ่ มีบ่
เดี๋ยวเขาก็
เออ มีอันเดียวนี่นะ
ถ้าท่านปฏิบ่เชื่อ
นี่
คง
แม่
ฮะ
กินได้บ่ กินได้บ่ นั่น
เสด็จแม่ขา มันไม่มีเลยค่ะ คุณปีน่ะ
ถ้าท่านปฏิบ่เชื่อ คันว่าบ่มีนั่น นั่น เบิ่ง เบิ่ง
คุณปีไม่มีเลย
นั่น
เอากล้วยนะมาตำ
แน่ บ่
จะกินตำกล้วยอีกแล้วบาดนี่
กล้วยนะมาตำจ้ะ
บ่ บ่ ขี้บ่ออกเท่านั้นแหละ ไปกินตำกล้วยก็ได้ โอ้
บ่มีปีไปว่าตำกล้วย
กล้วยนี่
มันฝาด มันบ่แม่นกล้วยตานี
สองหน่วยก็พอแหละตำ
บ่ได้ฟังฟ้าฟังไฟอิหยัง
กินตำกล้วยก็ขี้บ่ออก เออ
กินไปเถอะมันมีแฮง
บ่มีเทื่อดอก ไผว่ากินตำกล้วยมันสิมีแฮงเด้
มีแต่ขี้บ่ออก
มันสิขี้บ่ออกเท่านั้นแล้ว โอ้ย สิมาเว้า
น้องบิ๊กบ่ได้จิ้มได้บ่
เออ
จะน้อยน้องบิ๊กน้องบอยไปโรงเรียนแน่ บ่มีผู้เบิ่งเด้อนี่
ไปมา มา
โอ้ย อยากกินตำปี
ให้เฮ็ดกล้วย ไผสิให้ตำกล้วย
คันสิบอกว่าบ่มี พะย่านบ่เชื่อ พามาเบิ่งเอาโลด
เออ พามาไปชมสวน กินบ่มักสีดานี่ <laughs> มักสีดาน่ะบ่อยากบ่น่ะ มักสีดาน่ะ
โยโยโย หมอยาทั้งฟังทางว่ะ
ขี้บ่ออกได้บ่
ตากหมอกก่อน ตากหมอกก่อน จั่งแข็งแฮง
ตากฝนก่อนนี่ กำลังมันสิมาแล้วนี่ จะว่าเด้อ มื้อนี้ เอ้ย ยามมื้อเช้า
มันบ่ขออ่อน
น่า
นั่น ยามมื้อเช้าเป็นแนวหนึ่ง ยามมื้อเที่ยงมันก็เป็นแนวหนึ่ง ยามมื้อแลงมาเป็นแนวหนึ่งได้ อากาศนี่บ่ได้คือเก่าได
อันเห็นนั่น
มันได้กินไปมันก็มีแฮงไป
หันมาใส่บักพร้าวอ่อนแล้วพี่น้อง บักพร้าวอ่อน สิกินบ่
ให้ฟอกบ่อยก็ลงมากินแน่
เออ สิตัดต้นมันพู้นลงมาโลด
เพราะว่าแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็ได้ กินอีหยังเข้าไปใส่คือมันสิมีแฮง ความคิด
มันผัดบ่มีแฮง มันบ่แซ่บ
กินได้คำหนึ่ง บ่แซ่บ ยังน้ำมันบ่ในผมนี่ น้ำมันเต็มผม
ผู้ใด พ่อโดบ่
อันนั้นจ้อย
เด้น้ำฟ้าอ่อนจืดนี่ ฮะ
มันคันได้ดึงออกนะ
พ่อบอยยังเกลือไก่ เดี๋ยวพ่อบักหำบอยมาซะก่อน ไปเจียบกอบักพร้าวก็พอดีแล้ว กระดูกหลุดก่อนบักพร้าว
แต่ว่าจะสิได้กินบักพร้าวหรือจะสิได้เผาเฮา
<laughs> เนาะพี่น้อง
บ้า สิได้กินบักพร้าวหรือสิได้เผาเฮากันก่อนนี่นะ
รับรอง กระดูกหลุดก่อน
ออกชมสวน
นั่น เออ นั่น นั่น
เพื่อนบ้านก็เลยดีใจนำ ยายออกมานอกได้ ส่ง
เขาสิออกได้หมอก
ส่งนั่นก็จนเฮีย
กูก็อยากออก อยากออกว่ะ
แม่นความลาวหั่นแหละ เรียกว่าเอาลาวออกมานั่งเขาบอกเขาแม่พอได้เห็นอันนั้นอันนี้
เออ คันพออันพอนั่งได้มันก็พอเอาออกอยู่ อันนั่งบ่ได้น่ะติ
โค้งของตัวเองนะ
คันมันแนวนี้ไผสิบ่เอาออกมา คันมีสติสตังค์
อีเตี้ยดิ
กำลังอันนั้น กำลังเก็บอันนั้น สิอุ่นกันนะให้ยายนั่นแหละ อุ่นลาบ ก้อย จะได้ยายนั่น
นั่ง นั่ง นั่ง
นั่ง ครูเอาไป
เอาไปล้มกันดูสองเฒ่านี่
ไป
จื้ออยู่บ่เลยล่ะ บ่จื้อซ้ำบ่จักบ่เว้านำ
บ่จื้อแล้วเด้อ ถามดู
เว้าแล้วนี่
จื้ออยู่นะผู้ใดน่ะ
ฮะ
ผู้ใดนั่นน่ะ
แล้วก็แลเว้ายัง
นั่น ถึงสิว่าบ่จื้อ มึงสิว่าบ่จื้อ
เว้านำบ่ได้ยินนี่
นั่น
เจ็บแอวนี่ เจ็บแอวนี่
จื้อเบิด
ตายสิได้
บัดควบมาจื้อก็จื้อเบิด บัดควบมาบ่ได้อัน
ก็ให้แต่ปากมาแวบๆ
ควบเราจะได้อันมาม่า ให้บักแด้
ออกมานั่งชมวิว
ข้อยเข้าไปอาบน้ำบ่จักว่านึงนี่นะ จะมาแล้วบ่เทื่อนึงบ่
บ่ ยัง
กำลังมาบ่
ยังมีอันนั้นน่ะบ่ทันแล้ว
แซมไปไสจ้ะ
แซมลงหางัวไปแล้ว
ไปชวนแซมไปเลาะป่าหาเห็ด แต่ว่ามันออกบ่ได้ เห็ดทั่วไปนะ
จักแล้ว
บ่มีหมู่ไปเดี๋ยวนี้
อยากอยู่นะ ชวนมันเด้อ มันขึ้นมาซะก่อน โอ้ย เสือมันสิ
ฟังเบิ่ง
สวยก็บ่ได้ไปอีกแล้ว ข่อยนะ
สวยแล้วก็แล้วเท่านั้นแหละ
เดี๋ยวเขาจะ
พี่น้องคะ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เลยเด้อจ้า จะได้ก็เข้ามาเบิ่งมาชม ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะคะ วันนี้ก็พาคุณยายออกมาเดินเล่นค่ะ เพราะได้สูบอากาศบริสุทธิ์แน่ อยู่ในแต่บ้านแล้วก็อุดอู้ แล้วก็อยากออกมาข้างนอก เพราะอันนั่งได้แน่ก็เลยพาออกมาค่ะ จะได้ก็ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้คุณยายกบและก็เจ๊เจี๊ยบพร้อมด้วยครอบครัวนะคะ
ใช่ แล้วนั่งอยู่ในที่ใด
ไปแล้วเด้อค่ะ เอายกมือสวัสดีก่อนนี่
สบายดีพี่น้องก่อน
สวัสดีค่ะ
สบายดีลูกหลานก่อน เอ้า เก่งๆ คุณยายเอ้ย
เด็กหญิงกบไปแล้วค่ะ เด็กหญิงขี้ดื้อนี่ตีเอานะ ดื้อนะ ตีนะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ